สวัสดีครับ เลขปังยามพรายกระซิบงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ขอให้เฮงปังรวยทุกๆคน มางวดถัดมาก็ถือว่า ก้อมแก้ม <laughs> ก้อมแก้มกันไปไม่ได้โดดเด่นนะ ไม่ได้เข้าตรงๆ ก็มีบาบ้างนะครับ โอ้เลขสามมานะ ทั้งบนทั้งล่างเลยแม่ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้นะครับ แต่ก็น่าจะมีคนได้นะ เพราะว่าก็ เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันเข้ามาหลังวันที่หนึ่งนี่ก็ พอสมควรนะจ๊ะ อ่ะก็ถือว่าขอบคุณทุกคนนะครับนะตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นการบังคับอะไรนะครับ ก็แค่ ถ้าใครโชคดีมีรางวัลก็อย่างที่บอกเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้อ่ะเรามาดูเลยครับสิบหกกันยาเป็นวันอังคารครับ เลขสาม เป็นบริวารเลขสี่เป็นอายุเลขเจ็ดเป็นเดชเลขห้าเป็นสี เลขแปดเป็นมูละเลขหกดาวศุกร์เป็นอุตสาหะเลขหนึ่งเป็นมนตรีเลข สองเป็นกาลกินี <coughs> กาลกินีออกมาสามงวดแล้ว สงสัยเลขสองจะมาอีกแล้วดูแล้วน่าจะมาด้วยเพราะอะไร พฤหัสจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมียนี่อยู่ในราศีมิถุน นะดูดีสวยงาม นะครับ ผมจะไม่ใส่ลัคนาแล้วนะวันที่สิบหกกันยายนเนี่ยนะ คือไม่งั้นพอไปมอง วางลัคนาปุ๊บบางเลขที่มันดูดีมันก็เสียไปนะครับก็คือถ้าเกิดว่า ดาวมันดีเนี่ยมันดีทั้งวัน นะดาวมันดีมันดีทั้งวันก็ปรับเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้แบบ ดูดีอ่ะนะเพื่อให้ดูดี อ่าถัดมา สิบหกกันยา จับเป็นคู่ๆเลยห้าสอง เจ็ดแปดหนึ่งหก เก้าศูนย์เห็นไหมโอ้โหเยอะไป นะ ผมว่าเจ็ดแปดมันต้องมาได้แล้วล่ะ เพราะว่า ดาวเสาร์มาเจอราหูตั้งแต่ยี่สิบสามสิงหาเนี่ย อ่าหนึ่งกันยายังไม่โผล่ไม่เป็นไรสิบหกกันยา น่าจะนะน่าจะมาได้แล้วเดี๋ยวดูองศาสิสิบหกกันยาเนี่ยดาวเสาร์ ดาวเสาร์ ยี่สิบเจ็ดองศา ราหูยี่สิบสององศา ห่างกันห้าองศา ก็ถือว่าอยู่ในระยะวังกะนะ อยู่ในระยะที่แบบดึงดูดกันถึงนะห้าองศาเอง และดาวเสาร์จริงๆก็คือขยับถอยมาเรื่อยๆนั่นแหละ ห้าองศาเองนะครับยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบสอง เนี่ยใกล้กันแล้ว ยี่สิบเจ็ดองศาเนี่ยนะ สามลูกสิบ ยี่สิบหก ยี่สิบยี่สิบ เจ็ดเนี่ยยังอยู่เพชฌฆาตเลิกกันอยู่อ๋อ ก็ยังมีโอกาสแต่ถ้าให้สวยนะผมว่าถ้าเสาราหูอยู่เทวีฤกษ์เมื่อไหร่ล่ะโป๊ะเชะ ตะเบะเลยนะครับ อ่ะ พฤหัสจันทร์อันนี้สวยเลยเห็นไหม แล้วก็เลขยาม เลขยามครับออกยามพฤหัสครับ ออกยามพฤหัส ชัดเจนและดูดีและยามพฤหัสเป็นยาม สีครับเอาละ ห้า ฉะนั้นห้าสองเป็นเลขวิ่งสวยได้ นะครับพฤหัสจันทร์ พระจันทร์นั้นอยู่ ยี่สิบแปดองศา พฤหัสอยู่ยี่สิบเจ็ดองศาโอ้โหสนิทเลย องศาพฤหัสทับจันทร์เลยปั้นตัวหาผัวเมียเลยนะสวยงามเออเนี่ยอันนี้มีลุ้นมีลุ้นอันนี้คือเลขดวงดาวบนท้องฟ้า นะครับ ได้เจ็ดแปดนะ ห้าสองนี่เด่นวิ่งได้วิ่งได้สองทางเลยนะครับ เจ็ดแปดห้าก็ได้สองแปดห้าก็ได้สองแปดหกก็ได้นะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้านี้ก็ถือว่าสวย นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูยามพรายกระซิบของเรา เดี๋ยวเลขแต่ละราศีเดี๋ยวผมทำให้นะครับ เอามาดูยามพรายกระซิบจับยามพฤหัสปุ๊บตั้งดวงยามเลยครับสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดยามพฤหัสเป็นเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ก็ยามพฤหัสก็เลขห้าก็ถูกแล้ว ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งมหาจักร มา มาโอ้ยห้าสองมาด้วยกัน <laughs> ดาวจริงบนท้องฟ้าก็ห้าสองดวงยามก็ห้าสอง เล็งไปที่ดาวพระพุธพุธ ห้าสองสี่สองสี่ห้าอันนี้เนี่ยแถวนี้เลย อย่าลืมกลับกันด้วยนะ อย่าลืมกลับกันด้วยนะ สวย อันนี้สวยที่สุดเลย นะและดาวพุธเป็นดาวลาภะซะด้วย เนี่ย นะจับยามมาได้แล้วได้ได้ตรงนี้เด่นชัดที่สุดครับนะสองห้าสี่สี่ห้าสองส่วนดาวที่โยงถึงกันสวยๆเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับ ดาวอาทิตย์ อ่าจับดวงยามมาลัคนาสถิตราศีสิงห์เนี่ยนะดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวอยู่ในเรือนการเงินก็ดูสวยงาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะดูดี รู้สึกว่าจะไปเที่ยวลาวแล้วนะเมื่อวาน เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ยศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดเนี่ยนะ อ่ะทีนี้ ดวงไหนอีกอ่ะดาวพุธสองห้าสี่ชัดเจน ราหูกุมลัก เห็นไหม ราหูกุมลักแปดต้องมา ดังนั้น เจ็ดแปดแปดเจ็ดก็มาทั้งดวงยามทั้ง ดวงจริงบนท้องฟ้า พิจารณากันไปนะครับก็ถือว่าสวยงามนะ แปดหนึ่ง นะครับสี่สองห้า ถือว่าสวย แต่ที่ในดวงยามไม่มีเลขเจ็ดเพราะว่ามันตกมรณะ อังคารก็ตกอริ ก็เลยไม่สวยเท่าไหร่นะดาวศุกร์ยังพอได้นะดาวศุกร์ยังโอเค แต่ถ้าเกิดคัดมาเน้นๆเนี่ยผมว่าสองห้าสี่นี่ชัดมากเลย มาทั้งดวงจริงดวงยาม สวยงามตามท้องเรื่อง อ่ะมาดูกันชัดๆสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที อันนี้ ไปกลับด้วยนะ สี่สิบถึงสี่สิบเก้านะเน้นสี่สอง สี่ห้านะครับ เนี่ย ห้าสิบถึงห้าเก้าเน้นห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ที่ห้าเจ็ดมาด้วยเพราะอะไรเพราะว่าเขาตีโกนถึงกัน ราหูแปดกุมลักแปดศูนย์ถึงแปดเก้าครับเน้นแปดหก แปดเก้า สามตัวที่สวยๆชัดๆนะสองห้าสี่ สี่ห้าสอง สองสี่ห้า อันนี้กลับให้เรียบร้อยแล้วนะ อ่าก็เน้นลองเน้นดู สามสองห้า ยังมีโอกาสติดติ่งมานิดนึงนะครับดาวอังคารแปดศูนย์เก้า แปดศูนย์เก้าหรือแปดเก้าศูนย์ก็ได้กลับด้วยเนี่ย ไปกลับ สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งสามอันนี้ตีโกณธาตุดินเนี่ย โยงถึงกันเป็นสามเหลี่ยม คราวที่แล้วอ่ะสามห้าหกอ่ะคุณ ยังอยู่ป่ะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงสามห้าหกหนึ่งกันยาเห็นไหม ตีโกณธาตุลม อันนี้ตีโกนธาตุดินนะ ก็ติดไม้ติดมือไว้เนี่ยหนึ่งสี่สาม สามหนึ่งสี่ สี่หนึ่งสามนะครับ แปดศูนย์หกถึงกัน อ่าแปดศูนย์หก แปดเก้าหกเนี่ยได้นะครับ เจ็ดสองห้าเนี่ย อันนี้ก็ตีโกนธาตุน้ำ นะครับ เนี่ย เลขมาไม่เยอะ มาง่ายๆมาเน้นๆไม่ต้องไปคิดมาก คราวที่แล้วคิดมาก <coughs> นะคราวที่แล้วคิดมาก ผมให้ไปสามห้าแปด ออกสามห้าหก เนี่ยเห็นไหมทั้งที่มันลอยขึ้นมาชัดๆเห็นเห็น เนี่ย มันลอยขึ้นมาชัดๆเห็นๆนะสามห้าหกเนี่ย แต่เราไปดันเนี่ย ไปเล่นตรงๆนะสามห้าแปดอ่ะมันก็ มันก็ตรงกว่า นะแต่ลืมเผื่อสามห้าหกไว้ เนี่ยให้สามห้าแปดไว้เห็นไหม เออ อ้าวเจ็ดศูนย์หนึ่งกับเจ็ดศูนย์นี้ไปออกไปออกเที่ยวลาวนะเออไปออกเที่ยวลาวซะ แหมเสียดาย อ่ะประมาณนี้ครับคลิปนี้ ไม่ยาวเดี๋ยวเราไปดูเลขเน้นแต่ละราศีกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็แคปหน้าจอไว้ชอบไม่ชอบลองพิจารณาดู อันนี้เราก็เล่นสูตรง่ายๆ ไม่ต้องตีความซับซ้อนนะครับ ดวงยามในวันนี้ สิบหกกันยาเนี่ยออกง่ายครับออกออกง่ายไม่เหมือนหนึ่งกันยา หนึ่งกันยาก็ก็ง่ายนะแต่บางทีมันก็ยังมีตัวซับซ้อน แต่อันนี้เราดักไว้หมดแล้วสามตัวเนี่ย ดาวที่มันถึงกันเนี่ย ดักไว้ทุกทางแล้ว นะครับ อาจจะเพิ่ม แปดเก้าหก เพิ่มเลย นะ เพิ่มไปเลยเดี๋ยวเป็นพยาน แปดเก้าหกหรือแปดหกเก้า อ้าวไม่ใช่สิ อ่าเพิ่มตรงนี้ก็ได้ แปดเก้าหก แปดหกเก้านะย้ำไว้ นะครับ เนี่ยแล้วก็กลับด้วยนะเผื่อมันออกแปดหกเก้าหรือเก้าแปดหกขึ้นมาก็ นะตัวใครตัวมันนะ ที่ผมไม่ได้ทำเลขกลับไว้เพราะมันมันมันแถวมันไม่พอนะที่ กลับให้ได้ก็คือเนี่ยแหละชุดนี้แหละเพราะว่าเน้นเลยมันชัดมาก นะก็ลองดู ก็ลองดู อ่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ แคปหน้าจอไว้ถ้าถูกอกถูกใจก็ตามไป ถ้าไม่ถูกใจก็หาเลขจากที่อื่นตามที่ถูกใจท่านนะครับอันนี้เราก็แบ่งปันพูดคุยกันสนุกสนานนะจ๊ะอ่ะฝากกดแชร์กดไลค์ครับกด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์เลขปังยามพรายกระซิบครับงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้เฮงปังรวยทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ